มาแล้วมาแล้ว
แป๊บนึงนะคะโอเคมาแล้วทุกคนกดก่อนเลยทุกคนจะเอาอะไรวันนี้ เดี๋ยวรวบให้สรุปให้ทุกคนค่ะ สิ่งที่ต้องกดวันนี้นะคะ
เต็มร้านไปหมดเลยเอาอะไรอยากได้อะไรเพื่อนมาบอกมา
เต็มร้านนะอยากได้แล้วเอาไป
นมผึ้งวิซีก่อนเลยคู่กันนะคะกันเหี่ยวกันแก่ค่ะทุกคน
อืม กันเดียวกัน
ใช่กาแฟสีเลสค่ะ
กันกาแฟสีเลสค่ะ
ลุมคุมหลิวหูนะคะไม่มีอะไรกินจุกจิกเข้าปากมากค่ะตัวเนี้ย
ใช่ตัวนี้ลดมากินตอนเช้านะคะถ้าเกิดกินเย็นๆชงสามซองไปเลยเข้มข้นหอมหวานมันมันนัวค่ะ
ใช่ ตีกับน้ำแข็งเลยอร่อยมาก
ใช่ลดๆเลยล่ะ
มันยังคงความหวานความมันอยู่
ไฟเบอร์นะไฟเบอร์นะที่รักนะไฟเบอร์นะใครกินใครเยอะนะทุกคนนะเอาอันนี้ไปเลย อันนี้เต็มส้วมเลยค่ะตื่นเช้ามา
เต็ม
พรวดเลยค่ะ
ใช่
ลดๆเลย
เต็มตัว
เต็มท่วม
ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
สุดยอด
มันพูดไม่ได้อ่ะ
แจ๋วแจ๋ว
เติมสามพริกเกลืออะไรหมดอีกแล้วเหรอมะขามหมด
มหาหมดหมดอีกแล้วนี่ทุกคนฝนชงสอง
มหาโมดโอ้โหขายดิบขายดี
รู้สึกผิดอ่ะ
ซองเลยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ทุกฝนมารายงาน
อยากให้ทุกอย่างหมดแบบมะขาม
ขายดิบขายดี
ว่าเต็มส้วมหรือเปล่าเต็มส้วมแน่นอนอันนี้คือบอกเลย
คุณวิรวันหมดเหรอเอานี้ไปไหมอ่ะอบสดยังมีอบสดกับกลมดิกมีค่ะกดได้เลย
อบสดมี
ของฝนมันอ่อนเบาอ่ะน้องกินไปสองซองอ่ะ
อบสดหมดไหมหนู
ใช่ ใช่ฝนฝนท่าหนักมาก
อบสดกับกลมดิกยังมีไปแวะเวียนกันก่อน
สบู่ค่ะวันนี้สบู่พี่ย่าสี่ก้อนเท่าไหร่คะ
สบู่อันนี้ไปล้างหอยค่ะ
อันนี้เอ่อสี่ก้อนถุงตีฟองหนึ่งร้อยแปดเก้าจ้า
อบสดมี
เห็นไหมล่ะคุ้มมาก
ร้อยแปดเก้า
ใช่แล้ว
นมผึ้งไม่มีตะกร้าจ้า
เอโกพ่อใหญ่อะเฮ้ยแม่โอ้โหเดี๋ยวพ่อแบบงอนสุด
เอโกเอโก โอ้ไม่ได้เลยอันนี้มาแล้ว
คุณเกษตรกรนอนดึกมาตรงนี้
เอโก
เอโกรจ้า
คุณปุ๋ยเราก็ขายค่ะ
ฟู้ดเกรด
ใช่ใช่มีปุ๋ยด้วยปุ๋ยของพี่เอ
เรากินอาหารเสริมสำหรับคนใช่ไหมอัน
ใช่
อาหารเสริมของพืช
นี้เป็นอาหารเสริมสำหรับพืช
ใช่จ้
อืม
ถูกต้องกดได้เลยนะคะ
า นี่บ้านบ้านฝนมีเด็กถ้าปลูกพืชใช้ตัวนี้ฉีดฟู้ดเกรดไม่
อ่า อ๋อ
ใช่
เป็นอันตราย
ฟูดเกตนะ
ไม่เป็นอะไร
ไม่เป็น
ไหนดู
กับเด็ก
อันตราย
สิไม่เป็นอันตรายเพราะว่าปลอดภัยนะคะเป็นออร์แกนิกนะคะ
ใช่
ใช่กระเด็นเข้าจมูกลูกกระเด็นเข้าสามีอะไรเนี่ยไม่เป็นไรเพราะ
ทุกคน
ได
ว่าชีวภาพไม่มี
้
อยากได้ที่มันเป็นอะไรค่ะ
ไม่มีเคมี
เฮ้ย ทำไมเป็นงั้น
ล้อเล่น
ฝนแกไปกดร้านอื่นเลย
อันนี้คือหนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ
อันนี้คือไม่เป็นอะไรทุกคนค่ะอันนี้คือปลอดภัยนะคะที่บ้านมีสัตว์เลี้ยงหรือว่ามีเด็กก็คือกดไปได้เลยนะ
ใช่ กุหลาบอะไรต่างๆไม้ดอกไม้ประดับได้เลยนะคะไฮโดรโปนิกก็ได้ผักพืชผักสวนครัวผักสวนครัวที่คุณปลูกอยู่อะชอบมากกล้วยไม้ก็ได้อะไรก็ได้ครอบคลุม
ใช่ได้หมดเลย ข้างบ้านใช่ เป็นออร์แกนิกนะคะด้วยค่ะเป็นออร์แกนิกเลยนะคะ
คุณร้านเราขายทุกอย่างอยากได้อะไรอีกปะเดี๋ยวจะผลิตออกมาอีก
มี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 ทุกอย่าง
ทุกคนกดก่อนเลยทุกคนค่ะขอไฟเบอร์ขอไฟเบอร์อีกสัก
ไปเบอร์
เบอร์อีก
สิบออเดอร์เลยไฟเบอร์อีกสิบออเดอร์
อืมใช่ไหมเยอะแยะ
เนาะ
พี่เบอร์
เยอะแยะตะแปะไก่มากอ่ะ
ปกติ สองสองถุงร้อยหก
ชิมไหม อ๋อซื้อไปโลนึงแล้วเหรอ
หกร้อยเก้าสิบ วันนี้สี่ร้อยเก้าสิบนะจ๊ะพี่เบอร์สองถุง
กินให้ตื่นก่อนนะ
พี่เบอร์สองถุงได้ได้แบบถุงหนึ่งได้กี่ห่อคะถุงหนึ่ง
อ๋อ ชิม
มีสิบซอง
สิบค่ะสิบ
หนึ่งถุงสิบซองจ้ะ
กินอบสดอ่ะ
ใช่ พี่เบอร์ของเราดีนะไม่บิดนะพี่เบอร์ของเราดีไม่บิดแล้วก็เป็นเป็นแบบฟูๆนะคะไม่เป็นน้ำปิดนะคะทุกคนค่ะ
เกลี้ยงๆอย่างนะอกสด
รับผิด
ไม่ทำผิด
น้ำปิดน้ำปิ๊บ
เมื่อกี้เธอขายอะไรนะมาลำปิดนะ
ใช่นางไม่ปวดบิดแล้วนางหมดไส้นะ
หมดหมดเลยคือไม่เป็นน้ำปิดคือไม่ต้องเสียเอกราชนะคะกกนเราจะไม่เสียเอกราช
ไม่แต่จริงๆบางทีอะเราเรานึกว่ามันเป็นลมแต่บางทีมันเป็นบีฟ
ไม่เออใช่
ลูกชายผมบอกว่าอะไรรู้ไหม
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นบีฟอืม
คะ ช้อนแค่ตดร้อนเฉยๆร้อน
ทนร้อน
แครกเดียวแค่นี้ก็จบเลยพี่เบิร์เนี่ย ช่วง
ลูกชายบอกว่าตดร้อน
ช่วงปรับตัวกับเขาแรกๆอ่ะ แครกออกมาคุณอย่าลืมกดพรามี่ด้วยนะ
ใช่กดได้เลยนะคะ
สี่แพ็คหนึ่งร้อยไอ้สี่แพ็คเก้าเก้าจ้าสี่แพ็คเก้าเก้าปกติละห้าเก้านะ
เนี่ยอันนี้กระดาษเปียก
ใช่
สี่แพ็คเก้าเก้าเอาไปใช้กับ
ใช่ค่ะมันเปลือหมดเร็ว
เบอร์อร่อยจริงทุก
น้องๆ
คุณ
คนกด
ใครมี
ขอโทษ
เลย
น้องหมาน้องแมวเอาไปเลย
นะมันมีมาแค่นี้
นมผึ้งต้องกินกับวิตซีที่รักค่ะนมผึ้งกับวิตซีไปเลยที่รักอย่าไปเอานมผึ้งอย่างเดียวไหนๆจะแบบ
อืม
อืม
กลัวแก่แล้วก็เอาสุขภาพดีไปด้วยวิตซีไปด้วยนะ
ใช่ ไม่เหี่ยวไม่ย่น
เราจะแบบ ไม่เหี่ยวไม่ย่นไม่แก่ไม่ยมมาราดนะคะที่รักกดได้เลย
นี่แขนไม่ยม เออ
นะวิตซีเด็กกินได้เลยค่ะสูตรนี้เป็นเด็กเด็กกินได้นะคะแบบว่าจะได้ไม่เป็นขี้มูกย้อยนะที่รักนะ
อืม
อันนี้ไม่เป็นขี้มูกย้อยนะ
ไม่ขี้มูกย้อยใสๆ
ไปโรงเรียนใครขี้มูกย้อยกลับบ้านนะคะน่าสงสารนะคะเพื่อนไม่เล่นด้วยนะลูกใครขี้มูกย้อยอะ
ต้องหยุดเรียนนะ หยุดเรียน
ฝนบอกเลยว่าลูกใครขี้มูกย้อยต้องห่าง
ใช่
นี่ใช่เพราะว่าเราแบบตอนนี้คือมันโรคเยอะไงเข้าใจไหมทุกคนไปโรงเรียนไม่อยากให้ลูกขี้มูกย้อยนี่เชื่อฝนมันเลิศ
คุณฝนน่ารักช่วย
นะคะ
กดไม่ถูกจะกดมะขามพอเสียบพริกไปน้องหมาไม่เป็นไรเราก็อยู่ในตะกร้าทั้งหมดไงไม่เป็นไรเราต้องสมาธิดีๆในการกดไง
ขายเก่งมากโอ้โหเป็นไง สุดยอด
ใช่ป่ะเพราะว่าเราเหมือนเปิดไปร้านโชห่วยไงคุณ
ใช่
อ่า
เดินเข้าไปอ่ะ
เดินเข้าไปเลยอยาก
เราก็โฟกัสจะเอามะขามก็กดมะขามไฟเบอร์กด
เจออะไรจะเอาอะไรก็ ทิ่ม
ใช
ไฟเบอร์
เลย
่
มาเฟียก็กดมาเฟีย
อยากได้อะไร
แล้วแต่
ขาย
ก็ทิ่ม
ว่าเราอยาก
ขาย
เลยครับ
ได้อะไร
ของพี่อาร์ตด้วยค่ะเอ็นดูอ่ะพี่ของพี่อาร์ตอะไร
นี่ไงขายตลอดอยู่บนตักตลอด
ไหนอ่ะไหนอ่ะนี่ไง
เนี่ยนี่ไงนี่ไงคะนี่
เลย
นี่ไง
ทิชชู่เช็ดฟันหมาที่รัก
ใช่แล้วก็มี
วันไหนขี้เกียจแปรงฟันเอาไป
นี่อันนี้หนึ่งแปด
เช็ดฟันตัวเอง
หนึ่งแปดเก้าหรือหนึ่งศูนย์เก้านะเช็ดฟันหมา
เนี่ยเมื่อกี้เอาเช็ดฟันพี่เป๊กไปแล้ว
เช็ดฟันพี่เป๊กแล้ว
เออเช็ดฟัน
หมาแมวได้หมดใช่ไหมคะ
ได้หมดครับได้ทั้งน้องหมาน้องแมวเลยแล้วก็ทิชชู่เปียกนี่ปกติแพ็คละห้าเก้าสี่อันเก้าเก้า
เออ ได้หมดเลยทุกคนปลอดภัยเออทิชชู่เปียก
อยากได้อะไรกดไป
เลยวันนี้ตะกร้านี้มา
กดก่อนได้เลยนะคะ
อุ้ยมันเพลินมันหยุดไม่ได้อ่ะ
อุ้ยแพ็กเกจดีมากเลยนะคะน้องทิชชู่น้องทิชชู่อันเนี้ยคือน่ารักมากเลยทุกคนมีห้าสิบชิ้นนะคะ
น่ารักไหมน่ารักไหม อืม ใช
ห้าสิบ่ชิ้นเลยแล้วก็พอดีกับนิ้วเราเลยนะคะซอกซอนแบบวันไหนเราแบบ
ต้องสอนเข้าไป
วันไหนเราเราขี้เกียจเราก็สามารถเช็ดของเราเองได้เลยใช่ไหมคะพี่อาร์ต
จริงเหรอเอาจริงเหรอเราฉัน
แล้วจะนอนเฉยๆมันติดโซฟาทำไมล่ะคะ
เออก็
มันต้องยังหายใจหัวใจก็ยังเต้นไหมอะ แล้วชีวิตคุณทำอะไรไหนบอกมาสิชีวิตคุณทำอะไร
อ๋อชื่นช
ใช่ใช่ก็เข้าใจแต่ว่าแล้วทำไมเราต้องอยู่เฉยๆอะ
มเขา เออ
ให้มันผ่านไปแต่ละวันแล้วก็
ไม่หรอกพวกเราชอบนอนดึกไม่มีอะไรทำไงเราก็มาขายของแค่นั้นเอง
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบยังไม่นอนอีกเหรอเจี๊ยบ
เจี๊ยบอยู่ตั้งแต่ต้นจนจบ
เออ
เลิศเจี๊ยบ
เจี๊ยบฮัฟฟี่เตยเนมเต่ยเนมเนี่ยเขายังออกไปทำกิจกรรมอะไรแถว
ใช
เออห้างห้องนะแต่เจี๊ยบนี่คือแบบ
เออ อุ้ยเราจะครบสิบชั่วโมงแล้วพี่ย่าไลฟ์มาสิบชั่วโมงเลยเหรอคะ
ตั้งแต่บ่ายสามอ่ะ
โอ้โหเก่งมาก
ใช่ใช่
บ่ายสามอ่ะ
เลยอ่ะ
ใช่ไงก็เหมือนซื้อชีวิตเธอนอนเล่นไง
เมื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะ
<laughs> อันนี้แขนไม่หายแขนไม่หาย
เหนื่อยไหมน้องถามว่าเราเหนื่อยไหมตั้งแต่บ่ายสาม
มันเลยจุดเหนื่อยไปแล้วปลายประสาทชาหมดแล้ว
ไปประชาชน
ส้ม
ยี่สิบแบรนด์แรกอ่ะ
อืม
บริจาคน้ำท่วมหมดเลย
ใช
อ๋ออุ้ย
่
ใช่
น่ารัก
ใช่
ใช่
มาก
เราได้ยอดเท่าไหร่นะบริจาคน้ำท่วมอ่ะ
ใช่วันนี้
กำลังสรุปยอดอยู่ว่า
โอเคทุกคนช่วยกันนะคะจะได้ให้พี่ย่าพี่อ้นไปพักผ่อนแต่ว่าวันนี้ขอก่อนเลยนะคะทุกทุกตะกร้าตอนนี้คนละหนึ่งเด้อ
สี่แสนกว่าบาทใช่
ทิมเลยทิมเลย
จิ้มเลย
คือว่าให้ไปพักผ่อนก่อนเดี๋ยวฉันมาตีห้าแกก็ยังอยู่ในสภาพนี้
บอกว่าคุณเบิร์ดดูตั้งแต่บ่ายสาม
อุ้ยจริงเหรอ
ว้าวคุณเหมือนน่ารักมาก
ขอบคุณนะคะ
จริงวันนี้ที่เราเริ่มเร็วเพราะว่าก็จะช่วย
เลยนะคะ น้ำ
ภาคใต้ไง
ใช่ไหม
ว่างั้นเราแยกย้ายกุ๊ดไนท์กันดีกว่า
ยี่สิบแบรนด์
ใช่ใช่
นะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวมาเจอกัน
พี่ตาพี่ย่าตาเหลือครึ่งใบแล้วว่ะ
ฮะ
พี่ย่าขออีกขออีกสี่นาทีขออีกสี่นาที
สี่นาทีเหรออ่ะสี่นาที
อ่าสี่นาทีสิบชั่วโมง
สามพันบาทได้ไหมคะ
นี่เราสิบชั่วโมงเหรอ
พอดี
อ้าวงั้นเรารีบกดไหมล่ะเราจะได้เอารวบรวมไป
ใช่ค่ะอีกสามพันบาทจะได้กล่องแม่สวย
เออสามพันบาท
โอนช่วยน้ำท่วม
ๆสั่งเลยขออีกสามพันบาททุกคนอะไม่รู้จะซื้ออะไรซื้อ
พี่จีนขอบคุณค่ะพี่
สุดยอด
ทิชชู่เช็ดฟันหมาไปก็ได้
จีน
ใช่
แล้วก็อันนี้นะคะนี่ของ
ไป
ดูทุกไลฟ์อ่ะ
พี่
ดูตั้งแต่สี่โมงเย็นพี่ปุ๋
อันนี้ปุ๋ยเหรอคะปุ๋ยนี่
ปุ๋ยลุงเอ
ยอันนี้นี่ใครเป็นคนรักต้นไม้
ปุ๋ยลุงเอ
ก็ใหญ่ไงหนึ่งซีซีกับน้ำหนึ่งลิตรนะเอา
อ่
อ่า
ไปสาดไปไปให้
า
A grow A grow
ต้นไม้ กินได้อร่อยอร่อย
คือได้ทุกต้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกนะคะ
ต้นไม้จะเติบโต ใช่
ค่ะ
พวกผลไม้พวก
จริง
ผักได้หมดเลยฟู้ดเกรดนะ
แล้วที่ดีใจมากคือพอคนเอาไปใช้อ่ะแล้วกลับมาซื้อซ้ำเพราะเขารู้สึกว่าทำไมมันมันขวดเล็กที่ขวดเล็กคือมันเข้มข้นมากคุณต้องระวังนะสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
อ่า
ใช้ได้เป็นปีเลยอ่ะ
ใช
บางคนที่แบบสวนใหญ่ๆเขากลับมาซื้อห้าขวดหกขวดอะไรอย่างเงี้ย
่ ว้าว อีกสองพันทุกคนช่วยกันค่ะเดี๋ยวผมจะบอกยอด
จริง
ฉีดอาทิตย์ละครั้งพอนะ
ให้นะ
อาทิตย์ละครั้ง
คะทุกคนอาทิตย์ละครั้งฉีดได้ทั้งต้นทั้งใบทั้งผลทั้งรากทั้งดิน
เขย่าก่อนนะเพราะมันเข้มข้นมากอย่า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 ประมาทว่าเออช่างมันเราใส่ใส่บางทีตายมันมันจะไหม้
อ่า
อืมมันแหละไม่
อ๋อมันจะเข้มข้น
เพราะมันเข้มข้นมากใช่
ไม่โต
เกินใช่ไหมคะมันเข้มข้นเกินก็ไม่ดีที่หลังมันพอดีพอดีเนาะ
มันเข้มข้นมาก ถ้ารักตัวเองรักต้นไม้ก็รักคนรอบข้างก็เอาชีวภาพ
เอาพอดีพอดี ใช่
ไปนะคะเป็นฟูเกรด
ขอบะหมี่มาเฟียนะคะ
ไหนนี่ครับนี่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 
คอลลาเดอร์นะ
มาเฟีย
มาเฟีย
บะหมี่มาเฟียคอลลา
ดูตั้งแต่บ่ายสามกันเยอะมากเลยน่ารักจัง
ใช่ใช่
น่ารัก
เลยอ่ะ
ใช่จริงเปล่าหรอกจริงเนาะ
จริง
ตั้งแต่บ่ายสามออกตอนบ่ายสามห้านาทีแล้วเข้ามาอีกทีตอนเที่ยงคืนครึ่งค่ะ
แล้วเข้ามาอีกทีตอนเที่ยงคืนใช่
อ๋อ
อะไร
ทุกคนอีกสองพันค่ะสองพันภายในสองนาทีทำได้ไหม
มาแล้วมาแล้วนั่นไงมาแล้วอีกนิดเดียว
มาแล้วมาแล้ว อีกหนึ่งพันทุกคนอีกหนึ่งพันอีกหนึ่งพันภายในสองนาทีทุกคนทำได้ไหมกดไปเลยเนี่ยค่ะทุกตะกร้าไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
เราจะได้มีเงินเยอะๆไปทำบุญกันป่ะเพื่อนๆป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่นะคะทุกคนพี่ซีคู่กับนมผึ้งไปพี่ซีคู่กับนมผึ้งไฟเบอร์ไปไฟเบอร์ไป
เจินเจิน รวบไปรวบไปร่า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 ดูตั้งแต่บ่ายสี่นะคุณเอ็นโอ้โหน่ารักอยู่เยอรมันสวัสดีค่ะอยู่เมืองอะไรคะ
เลิศมาก อีกพันห้าค่ะที่รัก อีกพันห้าคนละหนึ่งเด้อหนึ่งเด้อไปคนละหนึ่งเด้อสองพันคนเนี่ยโห
เอาเอาไว้
แป๊บเดียว
ที่รักจะ ดูจนหลับไปแล้วก็ช่วยกดหน่อยโหที่รักสงสารเลยเถอะนั่งหน้าเหี่ยวกันหมดแล้ว
<laughs> ฝนโคตรเก่ง
หูดับไปหมดอ๋อเขาเหี่ยวอยู่แล้ว
ฝนโคตรเก่งนะ
คุณฝนเก่งมาก
ใครเก่งมากอะฝนพี่
เก่งแบบสุดๆอะ
ฝนปกติก็ไลฟ์เองป่ะสินค้าตัวเองก็ไลฟ์ในช่องตัวเองป่ะ
ไลฟ์ค่ะไลฟ์ทุกอย่างใช่
คนเดียวเลยวึ่งวึ่งวึ่งแล้วใครแพ็คมีคนแพ็คให้
มีคนแพ็คให้ค่ะมี
อ๋อ
สุดยอดอ่ะแบบ
ทีมแพ็ค
มีชาวต่างชาติที่มีพาสปอร์ตมาแพ็คแพ็คให้
ถูกต้องแบบ
<laughs> ไม่รอดหรอกนะ
มิงกระบังมิงกระบังอะไรอย่างเงี้ยเลย
อ่า
อ๋อมิงกะลาบามาแพ็คให้
อ่า
ใช่มิงกระบังมิงกระบัง
มากระบิงมิงกะละบอย
เลิศ
น่ารักคนชอบ
โคตรเก่งเลยอ่ะ
เก่งมาก
เก่งแบบเกินเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เป๊กเขาจะไลฟ์วันที่สามสิบแล้วก็เราทีมนี้จะไลฟ์อีกทีเจ็ด
เนาะ เจ็ดธันวา
ธันวาเลยเพราะว่าเดี๋ยวพี่ย่าไปญี่ปุ่น
ให้คุณฝนมาบ่อย
แต่ใน ในระหว่างนี้ก็อาจจะแยกย้ายกันไลฟ์เดี่ยวอะไรไป
โอเค
เอออาจจะแยกย้าย
บ้าง
โอเคค่ะได้เลย
กัน
เจอไลฟ์พี่ย่าแน่นอน
ๆคุณฝนแบรนด์อะไร
คุณฝน คุณฝนคุณฝนแบรนด์มาเตร่าค่ะ
เออ มาแต่ละที่ไปตามคือช่องช่อง TikTok ชื่ออะไรคะ
ฝนชอบรีวิว beauty ค่ะรีวิวไปเรื่อยๆเปื่อยๆนะคะ
อ๋อรีวิว beauty
ใช่รีวิวไป
อืม
อืม
เรื่อยๆเปื่อยๆเพราะว่าเราเป็นคนไปเรื่อยๆเปื่อยๆอย่างที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ
ของพี่อาร์ตอุ้ยตายถุงเท้าตกหมด
ไม่โอ้
ไลฟ์ยาวมากใช่
อยากสวยๆไปเรื่อยๆเปื่อยๆแบบฝนก็กดติดตามนะคะ และยาวมากเลยนะคะ
ได้ยังไงอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกแปดร้อยก็แปด
คุณฝนมาบ่อยๆเดี๋ยวมาบ่อยๆอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ
ขอตะกร้าน้องอูด
ร้อยกว่าเอง
อ๋อน้องอูด
อ่า
ขอตะกร้าน้องอูด
ใช่
อ๋อไปแล้วก็อุดอุ้มหน่อยอังอูด
แต่ก็อังอูดหน่อยอังอูด
ตะกร้าน้องอูด
ไหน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 
มาอังอูดมา
น้องอูดน้องอูด
อามา
อ่าเจ้าของแบรนด์รวบไปแล้ว
ใช่เจ้าของแบรนด์รวบสินค้าไปแล้ว
ใครพี่เป๊กเหรอ
พี่อ้นผลิตมาขามเองใช่ไหมคะ
อ๋อรวบเดียวขาผลิตเองค่ะของพี่อ้นเองพี่จีน
เอาไม่ใช่ของน้องฝนเหรอ
นั่งเชื่อมข้างบ้านเลย
พี่สาวทำใช่มันก็เลยได้น้อยไงแล้วแกก็ไม่ได้ไปจะลงงโรงงานอะไรแกไม่สน
ใช่
แกก็จะมันได้เท่านี้แหละพี่จีน
ว้ายเห็นไหมล่ะทุกคนเก่งมากสิบชั่วโมงพอดี
เลิศสิบชั่วโมง
เยี่ยม
เลย
แล้วก็
ที่สุดเย้
สวยงาม
สรุป
โอเค
โคตรจะเลิศโคตรจะเลิศ
ยอดกันที่
พี่สาวทำจ้ะ
หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นบาทจ้า
ปรบมือ
ถ่ายรูปหน่อยถ่าย
อนุโมทนา
สุดยอด
รูปหน่อย
บุญน
สุดยอดสุดยอด
ถ่ายหน่อยเตยเตยถ่ายหน่อย
ะ
ให้ทุกคนมองเตยหน่อยนะจ๊ะ
อนุโมทนา ลุงเอลุงเอไปนอนก่อนพรุ่งนี้ลุงเอต้องขับรถยาวอ่ะ ลุงเอไม่ยอมนอนพรุ่งนี้ต้องไปน้ำหนาวอ่ะ
สามสิบหกแบรนด์นะคะที่ไลฟ์กัน
เธอฉันได้พักแล้วจ้ะพรุ่งนี้จ้า
เย้
ถ้าหมามีไม่ไปญี่ปุ่นก็ไม่มีวันมา Tomorrow Life ออก
มาพี่อ้นเอาอ่ะเดี๋ยวเก็บให้ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
พาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวญี่ปุ่นค่ะ
ฝันดีนะคะทุกคน
ขอบคุณน้องฝนนะขอบคุณอาร์ตนะ
ขอบคุณขอบคุณฝนมากๆเลยจ้า
น้องเพลงให้เราฟัง
ขอบคุณครับขอบคุณครับสุดยอดสุดยอดขอบคุณครับสุดยอด
อาบน้ำล้างอูฐกันนะเพื่อนๆ
ขอบคุณค่ะ
เก่งมากเลย
สั่งเอโกไปลองคุณตุ๊ตู่ขอบคุณค่ะ
เอโกไปแล้ว เลิศ
enjoy ค่ะเจีย
ไว้เจอกันอีกนะคะเดี๋ยวฝนมาอีกสนุก
ขอบคุณจ้าเจี๊ยบ
เจอกันเจอ
มากฝนจะมากินหมูต้มเค็มสนุกมากเลยพี่อ้น
สนุกมาสนุกมา หมูต้มเค็มอีกแล้วเราเน้นตรงนั้น
ฝน ฝนมาทุกวันได้เลยนะ
ได้เลยค่ะฝนจะไปกินหมูต้มเค็ม
ฝนว่าฝนมาเลย
ชวนกับ
พวก
เจี๊ยบเจี๊ยบ
พี่ย่าบอก
พี่สบายมาก
ก็ต้องพักผ่อนนะเจี๊ยบก็ต้องพักผ่อน
ดีเลยแบ่งเบา
ฝน
แบ่งเบามากแบ่งเบาพี่อ้นพี่ย่ามาก
ฝนวนกินอยู่ไม่รู้กี่รอบกี่รอบจนแบบน้องน้องทีมงานที่มาด้วยกันเจ๊ไปยกกลับบ้านแบบบอก
ใช่ไหม
นาเดียนาเดียก็ยังอยู่เจี๊ยบยังอยู่
มันอร่อยมาก
เออนาเดียก็อยู่ฮาฟี่อยู่ไหม
แต่โอเคค่ะ
อ๋อไอ้ยังอยู่เหรอเก็บของ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะอาไว้คืนไมค์ค่ะคืนใครคะไมค์
ไม่คืนครับไม่คืนใครเอ่ย คืนไหนเอ่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คืนให้
มาบ๊ายบายนะคะทุกคน
ไปแล้วนะคะ
bye bye ทุกคน
บ๊ายบาย
ครับ
ขอบคุณนะคะขอตะกร้าน้องอูด ไปที่ช่อง
จะ